สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HeadBusy และแล้ววันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในเกม Gmod กันอีกเช่นเคยนะครับผมและก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ในช่วงของเจ้า Troll Face หน้าหลอนใน part ที่ห้าครับทุกคน เปิดตัวกันได้ดุเดือดนะครับ <laughs> มันจะไม่หลอนเหมือน part กันก่อนนะ เพราะว่า part นี้เนี่ยจะเป็น part ที่เรานั้นจะมาปราบบอสเจ้าหน้า Troll Face สามตัวของ part ที่แล้วกันนะครับทุกคนฮะ จาก part ที่แล้วนะผมที่ผมสอบถามทุกคนนะครับผมถึงอาวุธที่เราจะใช้ปราบเจ้าหน้า Troll Face ทั้งสามตัวเนี่ยมีอาวุธอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับพูดเลยว่ามีหลายอาวุธนะผมหลายๆคอมเมนต์นะครับผมที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าอาวุธที่โพสต์มาแต่ละอาวุธเนี่ยผมพูดเลยว่าแค่คิดก็มันแล้วนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นเลยนะผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผมเกริ่นกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าอาวุธแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับอ่าจากคุณปลายปลายไงบอกว่าปืนพกที่ออกสีแดงๆออกสีเหลืองๆแรงมากนะครับผมซึ่งผมไปหามาเนี่ยผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นปืนนี้นะ Sexiness นะครับ นี่ฮะนี่ฮะปืนแดงๆเหลืองๆนะครับนี่ฮะเป็นปืนแดงนะครับผมแล้วก็มีลายน่าจะเป็นลายพญานาคนะ <laughs> ผมคิดว่าจะเป็นปืนนี้ฮะน่าจะใช่ที่สุดนะฮะผมจะยิงให้ทุกคนดูนะโอ้โหดูกระสุนดิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าหมื่นนัดโอ้โหกี่แม็กวะเนี่ยร้อยเก้าสิบสองแม็กบ้าไปแล้วโอ้โหปืนนี้พระเจ้าเลยครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ทุกคนดูครับเอาละ โอ้ <laughs> โคตรรัวเลยอันนี้คลิกซ้ายนะทุกคนคลิกซ้ายจะเป็นกระสุนนี้เดี๋ยวคลิกขวาครับโอ้โห โอ้โหแค่ปืนก็รู้แล้วครับว่าประสิทธิภาพมันน่าจะไม่ธรรมดานะครับปืนนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับกับบอสตัวแรกเลยครับทุกคนนะนี่ฮะ ผม
How to enjoy nature.
เดี๋ยวรอให้บอสเขาเนี่ยเออค่อยๆกลายร่างก่อนนะครับผม
One. Walk into the woods.
อ่า step แรกแล้วครับผมมาเป็นต้นไม้แล้วครับ
Step two.
ครับเริ่มเริ่มเรียกแมลงมารวมตัวกันแล้วครับทุกคน นะ
Step three.
เขากำลังกลายร่างครับ
Corrosion rise down your throat, through your skin.
เจ้า Troll Face ตัว นี้ฮะ เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเดี๋ยวผมหยิบปืนมาก่อนเลยดีกว่า
Step four. Realize how beautiful they really are.
ทุกคนพร้อมนะฮะปืนนี้นะฮะ
Step five. You'll be beautiful too.
โอ้มาแล้วโอ้ยกูตั้งตัวก่อน <laughs> พร้อมทุกคนหนึ่งสองสาม เดี๋ยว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  ฮึบ โอ้โห โดนแล้วปะเนี่ยโดนแล้วปะเออโอ้ตายสักทีครับโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวลองคลิกขวาบ้างครับ นี่ครับผมยิงตรงนี้นะครับ นี่เอออัดไปดิเออโอ้โหสุดยอดครับวู้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองตัวต่อไปครับหั่นเนื้อใต้น้ำกันเลยทีเดียว <laughs> เอาแล้วครับเขาเริ่มกลายร่างแล้วครับเตรียมตัวครับทุกคน มาแล้วโอ้โห อ้าวโดนแล้วโว้ย คลิกซ้ายครับด่วน โอ้โห สุดยอด หลบก่อนเลยฮะเพราะว่าตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเราฆ่าเขาได้จริงหรือเปล่านะครับแม้จะปืนประสิทธิภาพทรงประสิทธิภาพวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันเลยฮะ
No.
ยิงก่อนเลยได้ไหม จะได้ไม่มีโอกาสไกลล่าง <laughs> นั่นไงมาแล้วครับทุกคนบอสมาแล้วจัดการครับจัดการ โอ้ยตายซะเถอะประธานประธานครับโอ้โห โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาที่ด่านนี้กันแล้วกันนะทุกคนจะได้เห็น detail ทุกๆอย่างเนี่ยชัดๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมจากคุณนาวานาวานะครับผมคอมเมนต์มาว่า ใช้นิวเคลียร์เลยพี่โอ้โหถ้านิวเคลียร์ใช่ไหมครับได้เลยครับผมจัดให้เลยนะครับนี่ครับผมผมจัดมาให้เลยนะครับผมนิวเคลียร์ครับลูกเบิ่มเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเรามา test กันเลยครับก่อนที่เราจะไปลองกับบอสนะครับผมหนึ่งสองสามไปครับ เออสักพักหนึ่งแหละ สักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำไมนิ่งทำไมนิ่งวะ โอ้ ดูดูดูโอ้โหหน้าจอ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหรู้สึกอยากลองเลยทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยทุกคนนะกับบอสตัวแรกเลยครับผมเตะนิวเคลียร์เลยเหรอเดี๋ยว
Firefly Surrounded.
โอ้โหมาแล้วครับ
Beautiful too.
step ห้าแล้วครับเอาแล้วครับกลายร่างแล้วครับ โอเคจับไปเลย ระเบิดไหมระเบิดดิแล้วแล้วแล้วระเบิดที่ไว้ระเบิดแล้วเออ โอ้ โคตรสะใจสะใจสุดๆโอ้โหเรียบวู้อันนี้สะใจครับ มาแล้วยิงมาเลยเออ จัดไปเร็วๆดิเร็วๆระเบิดแล้ว เออเออต้องอย่างนี้ วู้ โอ้ เจอไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกเจ็ดลูกจัดเต็มเต็มก็เจ็ดลูกไปเลยนะ เออ <laughs> วู้ ตายไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของคุณ The Ruler God นะครับผมกับคุณปิยชาติลิตตีนะครับผมบอกมาว่าใช้กันแอดมินปืน admin gun นะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะผมก็เลยไปหามาว่าปืน admin gun เนี่ยเนื่องจากมันมีหลายแบบมากเลยนะผมก็เลยไปเลือกมาสักปืนหนึ่งนะผมก็เลยว่าเอาสักเป็นปืนนี้ละกันนี่ฮะปืน admin gun ปืนนี้นะครับผม Blast Admin Gun
Yeah!
โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห อย่างรัวอย่างรัว เดี๋ยวอันนี้คลิกซ้ายนะยิงธรรมดานะเดี๋ยวเรามาลองยิงแบบคลิกขวาครับเป็นปืนหนักกันบ้างนะ โอ้โห ดูเหอะไม่ตายให้มันรู้ไปนะผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันแล้วทุกคนนะผมว่าโหดสุดก็อีล่างนี้แหละ
The fireflies surround you.
เอาละครับกายล่าแล้วครับเดี๋ยวผมยิงซ้ายดูก่อนนะ โอ้โห ให้มันรู้ไปเออโอ้โห นี่คลิกขวาครับ โอ้โหเดี๋ยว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  เอ้ยยังไม่ได้ว่ะครับจัดไปครับ ยิงหัวเขานี่โอ้โห คลิกขวาก่อนนะผมจะคลิกขวาก่อนนะเอาปืนที่มันดูหนักๆเลยนะเตรียมตัวครับ โอเคครับจัดไป เออ เอ้ย เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยเหรอคลิกขวาก็ได้ โอ้โห โอ้ตายสิให้ตายเถอะเอ้ย เฮ้ยเขาไม่สะทกสะท้านครับเออตายแล้วครับโอ้โห คุณเลือดโคตรเยอะเลยครับตัวนี้ครับอือ แต่ก็ฆ่าได้ครับผมโอ้โหแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงครับผมสำหรับแอดมินกันตัวนี้นะครับ จากคอมเมนต์ของคุณคนโง่นะครับผมบอกว่ามีปืนที่ชื่อว่า ยู ที Gundam นะผมเป็นปืนที่แรงมากนะผมสำหรับยิงทีเดียวเนี่ยตายได้เลยนะฮะอันนี้ผมต้องขออภัยจริงนะเพราะว่าผมหาไม่เจอเลยครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะว่าผมได้หาปืนที่ว่ายิงนัดเดียวตายมาทดแทนให้แล้วนะผมเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะรับรองว่าไม่ทำให้น้องผิดหวังครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าเจ้าแอดมินคนนี้โอ้โหดูดู เนี่ยโอ้โหมันสาบานนะว่าปืนพก โอ้โหกระสุน เก้าหมื่นเก้าพัน เอ้ยอะไรนะ หนึ่งหมื่น นัดนะโหพอยิงไปเสร็จปุ๊บคือไม่จำกัดนะครับเดี๋ยวเรามาลองปืนนี้กันครับไปฮะ เรียบ เรียบ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวลองตัวนี้ดูบ้างฮะปึ๊บ เฮ้ย พูดไปเล่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เรียบ ตายทีเดียวครับเหมือนกดคลิกสั่งเขาหายไปเลยครับโอ้โหปืนดีๆขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปลองเจ้าเอ่อก๊อตกันเลยครับโอ้โห ผมตื่นเต้นแล้วสิว่าปืนนี้มันจะสุดยอดขนาดไหนวะเนี่ยยิงมาตรงนี้เลย
How to troll yourself.
ผมไม่ดู การ์ตูนหรอกครับ
Are the steps in the creepypasta.
อันแน่แน่ไม่มีการ์ตูนดูดิไม่มีการ์ตูนดู ดิพระเจ้าอย่างนายเนี่ยจะโดนปราบให้ดูนะครับอ่ะมาแล้วครับ
Step three.
มาแล้วครับหลบก่อนหลบก่อนโอเคจับไปเลยทุกคนพร้อมไหมจับไปเลยนะ ปึ๊บ อ้าวนี่ตัวนี้ต้องยิงเป็นยิงเลือดมีเท่าไหร่ไม่รู้ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้โห แอดปิกจัดนะโว้ยเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเลยครับ นี่ขนาดปืนนี่ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ นี่ยิงอัดหน้าเลยนะยิงอัดหน้าเลยนะโอ้โห โอเค มึงฆ่ากูเลยอ่ะมึงฆ่ากูเลยเต็มที่มึงเลยกูยอมมึงแล้วเออ โอเคครับทุกคนจบไปแล้วนะผมกับการฆ่าเจ้าบอส Troll Face ใน part ที่ห้านะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> เรียกว่าอาวุธทุกอันเนี่ยหูทรงประสิทธิภาพทั้งนั้นเลยนะครับโอเคถ้าถามว่าอาวุธอันไหนที่ผมจะให้เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการปราบบอสในครั้งนี้นะครับผมยกให้ปืนนั้นคือ ทุกปืนเลยครับ <laughs> คือทุกปืนเนี่ยถ้าที่ผมดูนะโหมันเป็นปืนที่ทรงประสิทธิภาพมากๆแล้วผมไม่ว่าจะเป็นอ่าปืนแดงนะผมหรือว่าจะเป็นอ่าปืน admin gun นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อระเบิดนิวเคลียร์นะผมโอ้โหผมพูดเลยว่าระเบิดทั้ง map สะใจสุดๆเลยครับผมไม่อะไรก็กินกันไม่ลงเลยครับโอ้โห part นี้ผมพูดเลยว่าสนุกสนานมากเลยผมแต่ก็ไม่มีอาวุธอันไหนที่ยังสามารถปราบเจ้า New God ได้อยู่ดีนะผมเรียกว่าเขาอาจจะเป็นอมตะจริงๆก็ได้นะทุกคนฮะโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะคลิปหน้าเราจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับ